ครับอันนี้ก็เป็นมื้อเช้ามื้อแรกนะครับผมของการเริ่มออกเดินทางทริปพักผ่อนหลังจากปีใหม่นะครับผมเพราะว่าช่วงปีใหม่นี้ก็ยังไม่ได้ออกไปข้างนอกเพราะว่ารอให้คนเอ่อเขาเริ่มทยอยกลับกันก่อนเพราะว่าเป็นคนชอบเที่ยวลักษณะว่าคนอื่นเยอะๆเนี่ยยังยังไม่ออกไปนะครับผมรอให้เขาเริ่มทยอยกลับแล้วเราถึงออกไปเที่ยวคือสวนทางเขาคนมันจะได้ไม่เยอะครับตอนนี้ก็มาที่ถนนมะลิวัลย์นะครับผมเพิ่งออกจากตัวเมืองมากำลังจะเดินทางไปเป้าหมายแรกก็น่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับว่าจะไปประทับตาในพาสปอร์ตของอุทยานนะครับผมก็เลยแวะกินข้าวก่อนครับมื้อแรกก็เป็นกะเพราเนื้อปลาหมึกเอาเอาสั่งไข่ดาวด้วยนะครับครับได้มาแล้วไข่ดาวกินกะเพราถ้าไม่มีไข่ดาวเดี๋ยวมันไม่ครบสูตร <laughs> ไข่ดาวกรอบๆกะเพราเข้มข้นข้าวร้อนๆกับสุดยอดของชีวิตเดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะครับก็มีการแต่งร้านเป็นลักษณะเหมือนผสมผสานของวัฒนธรรมทางอีสานนะครับผมร้านก็จะอยู่ตรงเป็นศูนย์อาหารนะครับของชุมแพเลยชุมแพมานะครับร้านก็จะเป็นเขียนชื่อว่าร้านกาแฟดงลานนะครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวนั่งกินกาแฟก่อนเพราะว่าขับรถมาง่วงมากเลยก็เดี๋ยวก่อนจะถึงอุทยานภูกระดึงกลัวจะหลับก่อนครับมีอะไรแนะนำร้านไหมครับ
แนะนำร้านเหรอคะฝากร้านกาแฟด้วยค่ะ
ครับผมเห็นที่เขาบอกว่าเพิ่งเปิดได้อาทิตย์หนึ่งพอดีนะครับผมรับทันช่วงปีใหม่พอดีนะครับผมเรียกว่ารับทรัพย์ทันปีใหม่พอดี
แต่การเปิดกาแฟอาทิตย์หนึ่งของหมายถึงที่นี่นะคะ แต่การทำกาแฟของเราเข้าสู่ปีที่แปดแล้วค่ะเป็นการขยายสาขามาค่ะ
อ๋อครับ ที่ว่าเป็นดงลานนี่คืออะไรอะครับ
ดงลานคือจริงๆพื้นเพบ้านหนูหนูเป็นคนดงลานแล้วก็ศึกษาเรื่องเมล็ดพันธุ์กาแฟ
อ๋อดงลานนี่อยู่อยู่ที่ไหนเนาะ
อยู่ที่สีชมพูค่ะ
สีชมพูนะครับผม
ค่ะ
อ๋อพอดีเห็นสะดุดคำว่าดงลานเนี่ยก็เลยเข้ามาก่อน
ค่ะ
โอเคครับผมเฮงๆรวยๆครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ปิดเลย
ครับร้านก็มีแต่งเป็นที่นั่งกินกาแฟนะครับเป็นเก้าอี้เนี่ยครับผมชุบนี่อย่างนี้นะครับ เป็นโต๊ะกับเก้าอี้นั่งกิน โอเคครับเดี๋ยวเดินทางต่อแล้วนะครับผม จะมุ่งไปที่อุทยานภูกระดึงนะครับผมแต่ว่ามีเรื่องตื่นเต้นนิดนึงก็คือว่าพอดีเช็คในแผนที่เขาบอกว่าวันนี้ภูกระดึงจะปิดเวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เวลาเที่ยงครึ่ง <laughs> เพื่อแค่เหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงครับผมแต่ลองดูป้ายนะครับผมถ้าภูกระดึงนี่เหลือยี่สิบเอ็ดกิโลนะครับผม แล้วก็ ที่แรกคิดว่าผมออกเดินทางวันนี้ นักท่องเที่ยวน่าจะเริ่มทยอยกลับกันเยอะแล้วนะครับแต่ว่าผิดคาดนิดนึงก็คือคนยังค่อนข้างเยอะอยู่เลยนะครับรถเนี่ยรถก็ค่อนข้างเรียกว่าไปเคลื่อนเคลื่อนที่ได้นะแต่ว่ามันเยอะกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลย นะครับผมแล้วก็การขับขี่ก็ค่อนข้าง จะมีคนแซงในจังหวะไม่ควรแซงนี่เยอะอยู่นะ <laughs> ผมค่อนข้างอันตรายเลย แต่ก็โอเคครับผมเพราะว่าไปถึงเนี่ยต่อให้ปิดเนี่ยก็ต้องไปลุ้นว่า ผมจริงๆจะไปแค่ขอประทับตาอุทยานนะครับในตัวเล่มพาสปอร์ตนะนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าทางเจ้าหน้าที่เขาจะสงสารหรือเปล่า <laughs> เราอุตส่าห์มาตั้งไกลนะครับผมเดี๋ยวก็รอรอลุ้นดูนะครับผม ทางเข้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงแล้วนะครับผม ถ้าจะมาขอประทับตาอย่างเดียวไม่รู้ว่าเขาจะอนุญาตหรือเปล่านะครับ <laughs> พอดีดูในแผนที่บอกว่าจะปิดบ่ายโมงผมเลยรีบซิ่งเลย
อ๋อ
<laughs> ใช่ไหมครับอันเห็นเห็น
ปิดปิดขึ้นเขาค่ะ
อ๋อ ผมก็โอ้แต่จริงๆงั้นเดี๋ยวแวะเข้าไปดูข้างในได้อยู่นะครับ
ปิดไม่ให้ขึ้นเขา
อ๋อช่วงเวลา
ค่ะ
อ่าขึ้นเนาะ
ค่ะ
ตกใจรีบซิ่งเลย
ยังไม่แห้งดีนะคะ
<laughs> ครับ
ได้
ไหน ครับผมแล้วตอนนี้ผมก็พิชิตผาลมสักภูกระดึงได้สำเร็จแล้วนะครับผม ซึ่งจริงๆก็คือตรงนี้คือเป็นจุดจำลองนะครับที่เขาทำไว้สำหรับให้นักท่องเที่ยวนะครับผมได้มาถ่ายรูปเล่นนะครับผม ซึ่งจริงๆภูกระดึงกับผมเนี่ยมีความผูกพันกันมานานมากนะครับผมเพราะว่าผมจริงผมขึ้นภูกระดึงมาแล้วสามรอบนะฮะ ก็คือสมัยมัธยมสมัยมหาวิทยาลัยแล้วก็สมัยทำงานนะครับผม แต่วันนี้มาเพื่อมาประทับตาอุทยานนะครับก็เลยไม่ได้เข้าไปนะครับนี่ก็คือตาประทับอุทยานมาซึมซับบรรยากาศแค่ตรงนี้ก่อนนะครับของจริงนี้ ถ้าจะขึ้นจริงๆภูกระดึงนี่ต้องมีความพร้อมพอสมควรนะครับเพราะว่าหนักหนาสาหัสเอาการนะครับผมกว่าจะขึ้นไปถึงผาลมสักนะครับเพราะจุดสูงสุดก็คือหลังแปนะครับผมซึ่งจากหลังแปก็ต้องเดินไปอีกไกลอยู่นะครับกว่าจะถึงจุดกลางเต็นท์โอเคครับผม แล้วเดินทางกันต่อครับ ทางมาถึงแล้วนะครับ วัดป่าห้วยลาด แวบอันนี้ทางขึ้นลมเย็นเลยครับผมตอนนี้ข้างนอกอยู่ยี่สิบสององศานะครับเนี่ย วัดป่าห้วยลาดนะครับผม เข้ามาถึงบริเวณก็จะเป็นทางชันขึ้นมานะครับผม ก็เป็นที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติวิหาร เจดีย์ศาลาล่อฟ้านะครับ เมียว อากาศเย็นดีครับผมคนก็พอสมควรนะครับ แต่ไม่ถึงกันแน่นนะครับพอดีพอดีเตียวเนียวเตียวเนียว ตืดตืด ครับเดี๋ยวก็ตรงนี้ด้านหน้าก็จะเป็นลานจอดรถนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับ ครับผมตอนนี้เดินทางมาถึงวัดป่าห้วยลาดนะครับผมซึ่งวัดป่าห้วยลาดนี้อยู่ในเขตอำเภอภูเรือนะครับจังหวัดเลยนะครับที่เห็นด้านหลังนี้นะครับผม แล้วก็ของวัดป่าห้วยลาดเนี่ย สร้างขึ้นโดยหลวงปู่ชอบนะครับซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันนะครับส่วนบริเวณด้านนอกเนี่ยจะมีรูปปั้นนะครับอันนี้น่าจะเป็นกิเลนนะครับแล้วก็มีรูปปั้นของเจ้าแม่กวนอิมนะครับอยู่ด้านด้านตรงกลางนะครับผม ซึ่งด้านด้านนอกเนี่ยจะมีรูปปั้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับหลากหลายเลย มีทั้งยักษ์เทวดาช้างนาคนะครับผมด้านนอกนะครับ ถ้ามีลักษณะเป็นของ ศาลาทรงจีนก็มีนะครับผมทางด้านซ้ายมือของเรานะครับ
ไหนๆค่ะมาใหม่จะรับดอกไม้ไปไหว้พระนะคะ ด้านนี้เลยจ้ะปัจจัยและตารางทำบุญใส่ตู้นะคะ
อันนี้เราเข้ามาในบริเวณของวิหารแล้วนะครับผม ซึ่งจะมีหลวง หลวงพ่อขาวนะครับ เดี๋ยวจะขอตีฆ้องแล้วก็ตีกลองเป็นสิริมงคลหน่อยนะครับ ครับไปกันต่อนะครับผม เดินทางออกจากวัดแล้วครับผมตอนนี้ก็ประมาณช่วง บ่ายสามนะครับ ประมาณบ่ายสามแล้ว กว่าจะไปถึงอุทยานก็ก่อนค่ำพอดีเพราะวันนี้น่าจะมืดเร็วเพราะว่าเป็นหน้าหนาวด้วยนะครับผม โอเคครับผมเดินทางต่อครับ แวะซื้อเนื้อแดดเดียวกับต้มแซ่บนะครับ เอาไว้กินคืนนี้นะครับ เพราะว่าข้าวเหนียวนี่แวะซื้อในไอ้ที่ในอันไหนเนาะผมแวะซื้อจำไม่ได้แล้ว ก็เดี๋ยวเอาไว้เอาไปกินที่อุทยานนะครับ ไปถึงอุทยานก็คงอาจจะได้อุ่น อุ่นต้มนะครับผม มันถึงจะ น่ากิน ไม่รู้ว่าจะทอดไข่ด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวคิดอีกทีก่อน ตอนนี้เอาเท่านี้ก่อน โอเคเรียบร้อยครับ เดินทาง ลมเย็นมากเลยครับผม ไปชมวิวนะครับ กลัว <laughs> กลัวอุปกรณ์หลุดเหมือนกัน โอ้ยลืมไป ตีฝากล้องไม่หลุดเมื่อกี้นี้ <laughs> ลมมันแรงนะครับผม นี่วิวตอนช่วงห้าโมงนะครับ วันนี้น่าจะมืดเร็วอะครับผมหน้าหนาวเนาะ แป๊บๆเดี๋ยวต้องลดก่อน ตอนนี้เริ่มเข้าเขตขุนเขาแล้วครับผม อากาศเย็น อุณหภูมิข้างนอกเริ่มลดลงแล้ว โอเคเดินทางกันต่อครับ นี่นะครับถนนช่วงนาแห้วช่วงทางไปอุทยานเนี่ย ช่วงนี้กำลังขยายจากสองเลนเป็นสี่เลนเกือบทั้งเส้นเลยนะครับผม ต่อไปถ้าตรงนี้เสร็จก็จะเดินทางค่อนข้างสะดวกเลยนะเพราะตอนนี้มันจะเป็นแค่สองเลน อันนี้ ขออนุญาตนะครับตอนนี้ถ่ายได้เลยเพราะว่าทั้งหน้าทั้งหลังไม่มีรถสักคันเลยนะครับตอนนี้ ตอนนี้ช่วงเวลาห้าโมงครึ่งนะครับตอนนี้อุณหภูมิลดเหลือยี่สิบองศาแล้วครับผมตอนนี้ มือเย็นเจี๊ยบ เนี่ยครับผมทำกำลังขยายจากสองเลนเป็นสี่เลนตลอดทางเลยครับ ภูสวนทรายที่หนึ่งภูหัวฮ่อม เพราะว่าใน แมปเขาบอกว่าถ้าเป็นจุดกลางเต็นท์น่ะตรงนี้จะวิวสวยว่างั้นเดี๋ยวผมเข้าไปดูตรงนี้ก่อนดีกว่า
ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับพี่ มีตาประทับด้วยใช่ไหมครับตรงนี้
มีครับ
เยี่ยม <laughs> กำลังล่าตาประทับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับพี่
หน้า หน้าห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าสิบเจ็ดนะครับ
ห้าสิบเจ็ด
เป็นกลางเต็นท์ด้วยครับห้าสิบเจ็ดนะครับ เริ่มเย็นแล้วอะ
ครับ อุทยานภูสวนทราย
ครับวันนี้ได้ภูกระดึงกับภูสวนทราย
โอ้
อ่าเท่าไหร่นะครับ
แปดสิบบาทครับผม
แปดสิบเนาะรวมกางเต็นท์นะครับ
ครับเรียบร้อยทุกอย่างครับ
ตอนช่วงปีใหม่คนเยอะไหมครับ
เยอะครับผม
อ๋ออันนี้เขาเริ่มกลับกันแล้วใช่ไหมครับ
ครับ วันนี้น้อยสุดแล้ว
เหรอโอ้
เมื่อวานนี้
ตรง
แต่ว่า
ถ้าเห็นผานี่ตรงไหนที่เห็นสวยๆฮะ
เนี่ยครับผมตรงผาฝั่ง
ตรงผาตรงนู้นเนาะ อ๋อแล้วรถเราก็จอดใกล้ๆได้เนาะ
ลองไปดูก่อน ครับเข้าไปตรง
ไปดูก่อนก็ได้
เลยศาลาไปมันจะลดเข้าไปในนานได้ครับผม
อ๋อครับเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณครับพี่
ผม ครับ
ตรงนี้ก็ว่างเยอะอยู่ครับ ตรงเนี้ย
นี่เนาะ
ครับข้างล่างเยอะอยู่
โอเคครับผมถ้าห้องน้ำก็อยู่แถวนี้เนาะ
ครับห้องน้ำก็เดินเข้าตรงนี้ครับ
โอเคครับผม
ตรงนี้ห้องอาบน้ำ
อ้าวอยู่คนละที่กันเหรอครับ
ครับตัวที่ตัวนี้ห้องอาบน้ำแล้วตัวนั้นสุขาอย่างเดียวครับ
โอ้ตรงนู้นสุขาอย่างเดียวเนาะ
ครับ อาบน้ำต้องมาอาบตรงนี้ครับ
อ๋อครับครับโอเคขอบคุณครับพี่ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเป็นยังไง
บริเกียน
โอเคมาถึงแล้วนะครับ ต้มน้ำเก็บไว้มันอากาศเย็น แล้วก็เดี๋ยว ต้มน้ำเสร็จแล้วก็จะอุ่นอุ่นต้มนะครับผม อันนี้เนื้อกับข้าวเหนียว ตอนนี้ก็ได้มุมริมหน้าผาเลยนะไอติมเนี่ยนะครับนี่ ตอนนี้อยู่ที่อุทยานอะไรเนาะนี่ ลืมแล้ว อ๋อนู่นไงจุดชมวิว ไปหลายที่เกินก็ลืมว่าตอนนี้ตัวเองอยู่ที่ไหนนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวมีป้ายจุดชมวิวนะจุดชมวิวภูหัวฮ่อม ตอนนี้อยู่ที่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูสวนทรายนะครับ แต่จุดที่มากางเต็นท์นี้เขาเรียกว่าภูหัวฮ่อมนะครับผม นี่นะครับ ที่นี่เรียกว่าภูหัวฮ่อมนะครับ น่าจะอ่านถูก ก็จะมีแบ่งโซนเป็นจุดกางเต็นท์เอ่อเป็นกลุ่มๆนะครับผม เนี่ยครับนี่ก็อีกกลุ่มหนึ่งของผมจะกางอยู่ตรงนู้นนะครับผม เมื่อคืนก็มาถึงประมาณช่วงหกโมงเย็นนะครับ มาถึงก็เรียกว่าเกือบจะมืดแล้ว ก็เลยรีบกาง ก็เลยเอาเต็นท์เจ้าคุณปู่ลงลงกลางนะครับ เมื่อคืน แต่เมื่อคืนไม่ได้ตอกสมอนะครับ เพราะว่าดินที่นี่แข็งนะครับผม แล้วก็อีกอย่างลืมค้อนมาด้วยไม่ได้เอาค้อนมาเมื่อคืนนี้ โอ้แต่รู้สึกว่าตรงนี้นะครับผมถ้าใครมาที่ภูหัวฮ่อมนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ถ้ารถลงตรงๆนะมันจะขูดท้องรถนะครับ รถกระบะก็ขูดนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ต้องได้เอียงลงโชคดีเมื่อคืนเอียงลง นี่นะครับมันหมาดเลย เนี่ย ตรงนี้เจ้าหน้าที่ต้องมาแก้แล้วผมว่า <laughs> เนี่ยครับ ตรงนี้ชันมากเลยครับผมรถขนาดรถกระบะยังไม่รอดเลยครับ ฮะ ขันขนาดกระบะยังไม่รอดเลยครับ นี่นะครับเพราะมันต้องเอียงโชคดีเมื่อคืนมามืดแต่ว่าเอียงลง <laughs> โชคดี ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ครับ นี่ครับเมื่อคืนผมกางอยู่ตรงนู้นข้างรถขาวๆครับ ดินอยู่นี่แข็งครับตอกสมอมาลงไม่ลงนะเมื่อคืนไม่ได้เอาค้อนมาด้วย ดินแข็งโป๊กเลย ก็เดี๋ยวกินข้าวเช้าแล้วก็เดี๋ยวเดินทางต่อนะครับผม นี่ครับคืนนี้ เมื่อคืนนี้กางเต็นท์คุณปู่นะครับเต็นท์นี้เกือบสิบห้าปีแล้วครับผม ทำอะไรกินดีเนาะเช้านี้ก่อน นะครับอันนี้ที่ภูหัวฮ่อมนะครับ อำเภอนาแห้วจังหวัดเลย
เห็นอาชีพอีก เนี่ย หลังมาด้วย บ้านก็อยู่ร้อยเอ็ดปีได้เป็นละ ครับทางผ่าน
ตอนนี้ก็จะเดินทางออกจากอุทยานภูสวนทรายแล้วนะครับผมของเมื่อคืนนี้อากาศเย็นแต่ว่าไม่ถึงกับเย็นมากนะครับผมห่มผ้าสามารถนอนได้สบายนะครับผมเต็นท์เมื่อคืนนี้ก็อย่างที่เกริ่นไปแล้วคือ ตอกสมอไม่ไม่ลง <laughs> ดินแข็งมากเลยครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ได้เอาค้อนมาอย่างที่บอกไว้นะครับ ก็เลยปล่อยกลางแบบว่ากลางโล่งๆเลยแล้วก็เรานอนในเต็นท์มันก็คงไม่มีปัญหาหรอกเพราะมันมีน้ำหนักอยู่ลมไม่ค่อยแรงครับเมื่อคืนนี้แล้วก็เหมือนเดิมนะครับของมิตรภาพของชาวแคมป์นะครับเมื่อคืนนี้ได้เพื่อนร่วม เขาเรียกอะไรร่วมกลุ่มที่โอเคครับผมทุกคนรักษามารยาทของตัวเองกันอย่างดีมากเลยคือประมาณค่ำๆหน่อยทุ่มสองทุ่มทุกคนก็พยายามเก็บเสียงทำอะไรก็เบา ขนาดว่าเปิดเพลงเปิดอะไรก็ยังมีการบอกกันว่าเบาหน่อยอะไรเงี้ยครับผมคือดูก็รู้เลยว่าได้คนที่เป็นชาวแคมป์จริงๆอะนะครับผมเมื่อคืนนี้มันเหมือนมีตัวนกหรือตัวอะไรไม่รู้นะครับมัน มันจะบินชุบชับชุบชับอยู่บนผ่านหลังคาไปหลังคาเต็นท์นะครับฟุบฟับฟุบฟับแต่ก็ไม่ได้ลงลงเกาะนะฮะทีแรกผมคิดว่ามันมี หม้อหม้อวางอยู่หน้า หน้าเต็นท์นะฮะ นึกว่ามันจะลงมาหาอะไรกินแต่มันก็ไม่ไม่ก็ไม่ลงนะผมก็ไม่รู้มันนกอะไรบินจนถึงเช้าเลย ครับแล้วก็หมอกเมื่อเช้านี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็ก็มีให้เห็นแล้วก็ถือว่าวิวสวยมากครับผมก็นั่งจิบกาแฟแล้วก็อุ่นอาหารเมื่อวานนะครับที่ซื้อมาแต่ว่ายังกินไม่หมดก็เลยอุ่นทานที่หน้าเต็นท์นะครับผมเดี๋ยวก็จะเดินทางต่อแล้วนะครับผมก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ